สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมหนุ่ม YNP นะครับและวันนี้ผมมาหาไมมินครับผม แล้วมีอะไรเกิดขึ้นฮะ
ได้ปลาสิคะ
ฮะ โอ้นี่ฮะไมมินเพิ่งตกปลานะครับโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยปลานิลครับผมเพื่อน
อุ้ย
เร็ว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  เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา นี่ครับผม
อู้อู้อู้
โอ้โอ้นี่ครับผมปลาสัตว์ประหลาด โอ้นี่ปลาจ็อกเกอร์เนี่ย
เปิดเอาไปกินก่อนนี่
ช็อกเกอร์ครับผม
เปิดเอาไปเนี่ยได้กินป่ะ
อันนี้กินได้กินได้กินได้ เนี่ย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 
แล้วคือมันเหนียวมากเลยไอ้ทำไมเนื้อมันเหนียวมากอะ
เออ เออแล้วปากมันแบบนี้ตัว อืมนี่ฮะเรียบร้อย
อืม
นี่ครับผมโอ้
ไอ้ห้ามเอาไปปล่อยลงขี้เกานะ
นี่ฮะดูดู <laughs> ดูปากมัน <laughs> โอ้นี่ครับผมใครไม่เคยเห็นนะฮะปลาจ็อกเกอร์ครับผมโอ้ อันนี้ไซส์ใหญ่มากนะฮะ
ปลาชักเกอร์นะ
ใหญ่มากเห็นไหมครับเพื่อน
ใหญ่กว่าต้นสะคืนแหม
ไซส์นี่ใหญ่มากโอเคปล่อยแล้วฮะ
บ่ปล่อยนี่ปล่อย
ไม่
ปล่อยข้างหลังนู่น
โอเค
นี่นะคะก็คือ
อุ้ย
รถ
รถอะไรเอ่ย
รถอีแต๊กค่ะ
โอ้โหนี่ไงครับรถอีแต๊ก โอ้โห
ไม่ใช่
นี่เองใช่ไหมฮะ
รถตัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
คนละรถ
ใช่
อ้าวเหรอ
เออ
รถอีแต๊กคือไหนฮะ โอ้นี่เลยฮะโอ้โห น้องเอ็มขึ้นได้เหรอ
ได้
โอ้นี่ครับผม
ไอ้หนุ่มเคยขี่ก่อน
โอ้อันนี้เคยเอาไปลากวัวมาแล้ว
ฮะ
ที่อ้ายไปลากวัวมาแล้วคลิปที่อ้ายไปลากวัวล่าสุดไงไปล้มวัวบนภูเขาบนดอย
ขี่รถเนี่ย
เออรถอีแต๊กอย่างนี้เลยนี่ครับพ่อจอนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ พ่อจอนนะครับพ่อจอนเมียนี่ครับผมโห พ่อจอนเป็นสายควันนะเพื่อน <laughs> โอ้นี่เพื่อนโอ้โห แบบสุดยอดเลยเพื่อน <laughs> เดี๋ยวดูดูข้างในโอ้โห กลิ่นมันสุดยอดเลยพ่อจอน
อืมอันนี้นี่อันนี้มันเป็น
อันนี้มันจะมี ฮะ
อันนี้มันคือเตาถ่านอ่ะ
เตาถ่านเนาะเนาะโอ
อ่าเป็นเตาถ่าน้
นี่ครับผมแต่ข้างที่นี่ก็บอกโอ้ฮ้อนเหมือนกันเนาะ
มันก็มัน
โอ้นี่ฮ้อนมากครับเพื่อน โอ้แล้วมันมีช่องลมเยอะนะ โอ้นี่ไงนี่ไงนี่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 น้ำส้มควันไม้เหรอ
อันนี้มัน อ่า
อ๋อไม่ย้อยออกนี่เนาะ
นี่เอานี่กัน
โอ้นี่ไงครับผมเพื่อน ลักษณะของมันนะครับผม นี่ฮะ อันนี้เป็นน้ำควันไม้เจ้าเอ็มลองจับแล้วร้อนก่อน
ไม่
ไอ้หนุ่มยอมเจ้าไอ้มัน
อันนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
กินได้นะไอ้หนุ่ม
โอ้เหมือนน้ำต้มเลยอ่ะ
อันก็มันก็มันก็ย่อยยังยังเป็นต้มเหล้าอ่ะ
โอ้ อ๋อเพื่อน
มันก็
ไหน
มันนั้น
มีกลิ่นด้วยครับผม โอ้นี่ครับผม
ไอ้ลองจิ้มเหรอมันล้ำนะ
หวานเหรอ
ใช่มันหวาน
เดี๋ยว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  นี่ฮะ ส้ม
นั่นไก่วาน้ำส้มควันไม้ เป็นน้ำส้มควันไม้
ไอ้ไอ้โอ้โห
มาดูนี่นะ
ส้มส้ม
ส้มส้มฝาดฝาด
อ่ารสชาติ ส้มส้มฝาดฝาดครับผมโอ้โห
มาดูธรรมชาติที่
ฮะ
มาดูธรรมชาตินี่
ธรรมชาติอะไรคะ โอ้โหนะครับเขา
เข้าประตูโด
present เยอะมากนะ
อันนี้เข้าประตูโดเรมอนก่อน
โอ้ ตัวเดนมอนมีอะไรครับ โอ้โหนี่เลย โอ้โหนี่ครับผม นี่เป็นคลองที่แบบ สามารถปล่อยปลาได้นะ นี่ฮะ วันนี้ผมมีภารกิจนะฮะผมจะไปช่วยพ่อจรนะฮะที่จะขนไม้นะฮะเอามา ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะดูขั้นตอนว่าเขาทำยังไงนะการเผาถ่านนะใครยังไม่เคยดูเดี๋ยวผมจะ
มา
ไปดูที่ช่องไมมี
ผมจะสอนว่าดูยังไงโอ้โหแต่ตอนนี้ผมมาที่ผมสุดเมาแล้วเพื่อนคือเหมือนผมอยู่ใน อยู่ในหมอก <laughs> หมอกควันเนี่ยผม เขาระบายออกมาหมดเลยนะตรงนี้ก็ออกนะครับ โอ้โหควันไม้ โอ้ โอ้มันมีปล่องอยู่ตรงนี้
มันคือเตาถ่าน
อ่ะฮะ
แล้วก็ เอาเอาน้ำส้มควันไม้เก็บน้ำส้มควันไม้ไง
อ่า เก็บเราสู้ควันไม้
เออในนี้ในนี้มันเป็นเตาถ่านที่มันมันมันเผาไปแล้ว
อ่า แล้วเราจะแปลงอย่างนี้แหมก่อนจะจะจะอยากมีอนาคตอยากจะสร้างเต่าเพิ่มก่อน
ก็เออว่าจะแปลงนี่มันสักเต่าเนี่ยเนี่ย
อ่าเต่านี่ลงทุนไปเท่าไหร่ครับเนี่ยประมาณเท่าไหร่กี่บาทอ่ะ
ประมาณสองพันปลายอ่ะ
สองพันกว่าบาทโอ้โหนี่ครับผม
อืมสองพันปลาย
ถ้าใครอยากจะทำนะฮะสองพันกว่าบาทครับผม ก็มีสตางค์ประมาณสักสามพันเนาะ เพื่อแต่ต้องทำเองต้องใช้ดิน
ต้องทำเองต้องทำเอง
อ่านี่ฮะ
มันนี้มันจะใจดินมันละมันจะใจปูนหรอ
โอ้นี่ นี่ครับผมผมก็ไม่เคยเห็นนะเพื่อนนะเพิ่งครั้งแรกเหมือนกันนี่มันจะมีอ๋อนี่ไงฮะ ช่องลงไปข้างล่าง นี่ฮะ โอ้ถ่านมันก็จะร้อนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไป
อันนี้มันมันนี่นี่มันนั่นนี่
ขึ้นไปอย่างนี้
นี่มันคือเต่าเต่าจุดไฟเพิ่น
อ๋อ
เขาต้องเขาต้องอัดไฟเข้าตลอดอ่ะ
อ๋อตรงนี้ต้องอัดไฟ
อืม ต้องต้องใส่ไฟเข้าตลอดตัวนี้นะ
นี่
เนี่ย
อ๋อมันจะร้อนร้อนแดงๆอย่างนั้นนะเนาะ
มันเออมันต้องนี่ไฟมันวอดเราต้องซนหลวดตลอดอะนี่
ไฟ อ๋อมันแดงเนาะ
มันไฟมันเข้าไปไหนวะกะ
อ๋อมันจะร้อนขึ้นไป
อืมเขามันคือเขาจะต้องใจพลังงานมันอะพลังงานไฟตัวนี้ไอ้ตัวนี้
อ๋อ แล้วเอาเอาพัดลมมาเป่าดีเหรอ
ดีมาดีค่ะมัน
ฮะมันจะไหม้เว้ยนะเป็นมอดเนาะ
อืมเขาจะเอาน้ำส้มควันไม้ด้วยนะเขาก็เลยทำเป็น
อ๋อต้องการอยากจะได้น้ำส้มควันไม้
เป็นเออเอออยากได้น้ำส้มควันไม้ถ้าเขาเต่าเขามาเอาน้ำส้มควันไม้เขาก็มาใส่เขาก็มาเอาเขาก็ปล่อยควันมันออก
อ๋อแต่ต้องการน้ำส้มควันไม้
เออต้องแจกต้องการน้ำส้มควันไม้
อ๋อมันจะเกิดความดันตรงนี้มาแล้วก็มันจะมาตรงนี้
เออ ควันเออควันมันจะขึ้นไปอย่าง
ขึ้นมาแล้วมันจะมาโรยจะต่อ
มันมัน มันจะใส่เข้านี่มันอาศัยความร้อนจ้ะ
ฮ้อน
ร้อนแล้วกันมันจะมีไอ้น้ำมันจะมีไอ้น้ำอยู่ในเนี่ยคือน้ำส้มควันไม้นั่นนะ
แล้วมีย้อย อ๋อไอ้น้ำ อ๋อไอ้
ไอ้ตัวนั้นมันก็จะย่อยลงนี่เองอ่ะ
โยดนี่แล้วขายอย่างไรครับเนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคู่เท่าไหร่
อันนี้นี่
คู่คู่ละกี่บาท
<laughs> หันในร้านขายปุ๋ยขายยาเขาขายลิตรละร้อยซาวนะเนี่ย
ลิตรละร้อยยี่สิบโอ้โห
อืม
นี่ฮะแล้วพ่อกำลังเก็บสะสมไว้นะครับโอ
อันนี้สะสม้น่ะ
แล้วก็ได้ทานตัว
ได้ทานตัวเองกัน
แล้วควันพวกนี้เอาขายได้ไหมครับเนี่ย
ได้กะ
<laughs> เอาไว้สำหรับสายเขียว <laughs>
สูตร สูตรชั่วโมงละร้อย
ไม่มีหรือว่าใครอยากจะมาสูตรนะฮะชั่วโมงละร้อยครับผม
เมาแน่นอน
โอ้
มาดูนี่
ฮะ
มาดูนี่
ดูอย่างมั้ง
นั่นก็คนไหน
อ๋อนี่ครับผม
อันนี้ที่เก็บไว้ไอ้
อันนี้ที่เก็บน้ำส้มควันไม้
มันต้องบ่มไว้
โอ้ต้องบ่มให้แหม
ปอบว่าสามเดือนถึงจะใช้งานได้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือเอาไปใจมาได้เตือเหมือนเหมือนเราทำน้ำมัก
อ๋อ อ่าสามเดือน
มันต้อง
โอ้มันต้องมีสามเดือนแล้วก็ถึงจะมากรอกใส่อย่างนี้
สามเดือน ใช่ อันนี้คือตีเก็บนี่ไง
เอาเก็บมานี่
ของเต่านี่เนี่ย
เราเอาไปหมักขั้นสามเดือน
เอามาที่นี่ สามเดือน
เราเอาไปขายลิตรละ ร้อยห้าสิบ
ร้อย ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบอ่าถ้าซื้อซื้อที่ไมมินติดต่อได้ที่ร้อยยี่สิบราคาลดนะครับผม
ปอบอกว่า ใช่ เนี่ย
นี่ไงนี่ไงเนี่ย
เปิ้ลก็จะเอามาทอกอย่างนี้
อ๋อ
ใช่
โอ้นี่ฮะ โอ้เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย อ่า คูโบต้านะครับผมอย่างแรง เดี๋ยวขึ้นไปเลยนะฮะนี่
เอไปไหนไปก่อนเร็ว
เอาละฮะ นี่ครับผม ก็ จะนั่งรถอีแต๊กอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนที่ผมไป ที่ดอยที่ผ่านมานะฮะก็ ไป ล้มวัวมาแล้วนะฮะก็ใช้รถอีแต๊กนะฮะ รถอีแต๊กนี่ต้องขับเป็นด้วยนะถ้าขับไม่เป็นนี่
ล้มดอย
ล้มเลยนะฮะอันตราย นี่ครับผมโอ้โห เอาเดี๋ยวเรา ไป ช่วย ลุงจอนนะครับขนไม้นะครับมาเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะไปกันเลย ซิ่งกันเลยนะฮะ
แป๊บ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 
ซิ่งไปเลย โอ้โห นี่ครับผม โหนะเดี๋ยวเราจะต้องผ่าน น้ำนะฮะลุยน้ำไปเลย โอ้นี่อันนี้คือ ไม้อ่าลำไยหมดเลยนะครับนี่เขาเป็นกองแบบนี้เลยนะ โอ้แล้วตอนนี้หมาก็มากับเราด้วยนะครับ มาตัวเล็กมา นี่เข้าไปในสวนนะครับ เพื่อที่เราจะไปเอาไม้นะฮะ เป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีค่ะ
สนุกดีนะเดี๋ยวมาช่วยขนไม้ครับผม ยังไงว่าไงฮะ โอ้โห ทำไรทำไร ไอ้เจ้าแดง ไอ้เจ้าแดงเจ้าแดงเจ้าแดง ว้าว นี่ โอ้นี่ฮะ อันนี้เป็นต้น มะพร้าวด้วยนะโอ้โห นี่ก็เป็นคลองนี่น่าจะมีปลาเยอะเลยนะเนี่ย โอเค
เหรอ
โอ้ย
ไป
ไป
มาเห็นนั่นกัน
ไปด้วยไหม
ฮะ
ไปด้วยไม้
ไปด้วยไหม
ไปด้วยกันไหม เดี๋ยวต้องเอาไม้พวกนี้นะครับไปไว้ที่เตาถ่านเพื่อที่ว่าจะได้เอาเผา อะไรง่ายขึ้นนะครับที่เตาถ่านนู้นนะครับก็ต้องย้ายไปที่นู่นอีกนะครับ นี่ ต้องมัดหน่อยนึงนะเพื่อความปลอดภัยครับ
อ่ะ มาตีแน่เหรอ
เออ
มาเตอร์ เสือ เสือ
เฮ้ย
นั่งที่เสือเสือ เสือชอบนั่งที่
สนุกไหมครับน้องเอ็มวันนี้
สนุกอยู่
<laughs> นี่ครับ โอ้ เลย
เก็บลำไย้
โอ นี่นี่นี่ลำไยลำไยลำไย
เก็บลำไย เก็บเก็บเก็บ
โอ้โห ลำไยยังมีอยู่นะเนี่ย
ได้สมัย
<laughs> ฮู้ มันมากเพื่อน นี่ เอามาถึงที่เตาถ่านเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับผม เอ นี่ เอ้มาถึงแล้วนะครับผมเอ็ม เดี๋ยวเราจะเอาลงตรงนี้นะเพื่อนนะ นี่ ก็จะเอาลงตรงนี้นะครับ โดดลงมา
โดดลงได้ปะ
โอเค
เออ
ตอนนี้เราก็ถึงเตาถ่านแล้วนะคะ
เยี่ยม
เดี๋ยวเราจะขนไม้ลง
ครับ อ่า
นี่มันพายอ่ะตอนพายแบบนั้น
ป่อ แค่ประวัติป่อลงน้ำกับแม่เนี่ยอย่างกับโอ้โหอ่ะ
รถตก
แค่มันมาถึงแล้ว
ถ้ามีรถนี่นะ นี่รถไถนี่ลงปุ๊บเนาะ รถนี่ดึงแจ็คมันไว้ใส่หลวงมันเต็มนี่ มันนักเนาะมันพอละ
หมดนี่นะแม่เนี่ยตีบอ หมดคันไฟอ่ะ อยู่ไหนก็หมดอ่ะ อุ้ยเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอา ป่อขอน้ำส้มควันหน่อยโฮดหมดหน่อยไอ้ ได้ใช้งานแล้วเว้ย
นี่ครับผม
ได้ใช้งานแล้วเว้ย
อ๋อเมื่อกี้มีอะไรเกิดขึ้นครับไมมิด
มาต้อง มาต้อง
มีอะไรเกิดขึ้นครับแนะนำมาดีๆเดี๋ยวผมจะไปดูเมื่อกี้ได้ยินว่ามีมดมีอะไรอยู่แถวนี้
ไอ้หนู
แม่ว่ามดมีไหนครับแม่
สามปันครบเตะนะเนาะ
มดมีไหน มีไหนโอ้นี่ครับผมเพื่อนๆนี่ มดแดงอยู่แถวนี้ครับผม
มาเดี๋ยวเรา
นี่ นี่ครับเพื่อน โอ้มดแดงนี่ครบแล้วเจ็บครับผมแล้วก็มันจะถ้าใครแพ้เนี่ยไม่ได้เลยนะ แล้วก็ ตอนนี้ ไมมินเขาก็ไปเอา น้ำส้มควันไม้นะฮะที่จะมา
เอานี่ก็ได้ท้องเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้
นี่ครับผม เขาจะเอาน้ำส้มควันไม้เนี่ยเอาไปไล่ จะใช้ได้จริงๆเลยเนี่ยโอ้โหนี่ครับผม นี่ครับผมไม่ใช่น้ำมันเบนซินนะเพื่อน แต่เป็นน้ำน้ำส้มควันไม้ สนับสนุนโดยโค้กนะ <laughs> โอ้นี่ครับผม นี่คือน้ำส้มควันไม้ที่ผลิตเมื่อกี้นะฮะ
น่ะน้องเนาะ
สามารถไล่มดได้นะเพื่อนนะ
ไปคนนี้
ไล่มดไล่แมลงได้
ตอนนี้
ใช่
โอ้นี่ครับ
ขอบคุณแมงบงตีไหนแมงบงตีไหนอัน
ต้นไม้มาหรอ
ต้นข้าวโพดต้นใหม่
อ๋
เนี่ยที่แม่นั่นน่ะ
ออกมาตายเลยนะ
อ โอ
ปอไปค้นแต่ว่าปอไปคนแต่ว่าก็มันจืดนะเอาไปคนตายเลย
ตายเลยเพื่อน ขวดร้อย
ส่วนข้าวโพด
ร้อยห้าสิบนะซื้อได้เลยลิตรละร้อยห้าสิบ
ลิดละ ใช่
ขับมาซื้อได้เลยนะ
เขาเผาถ่านนี่เขาใส่ความร้อนตัวเนี้ยเข้าไปเข้าไปในวุ่นอ่ะ
อ๋อ
เข้าไปเผาในวุ่นนี่ด้วยนะ
อ่านี่ไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ร้อนตรงนี้
ความร้อนความร้อนตัว
แล้วมันจะตั้งในให้มีจ่ายอันเป็นเป็นแท่ง
มันมันจะมีมันเขาจะแปลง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 ต่อไว้ในขณะแปลงไปค่ายแปลงแปลงต่อนี่นะ
ท่อ อ๋อ
กอกอแปลงแปลง
เหมือนเอ่อท่อแล้วก็เอาไม้ไปสุม
แปลงต่อไว้ในนะ เออ
เราไม้ไปยัดยัดยัดไว้เนาะ
ไม่เขาก็ไปไม่มันมันจะวางแนวตั้งหมดกะแถวไหนเนี่ย
อ๋อตั้งตั้งตั้งไว้
ตั้งตั้งไว้จะเต็มเนี่ยกะ
อ่าอ่าอ่า
ตั้งจนเต็มนะ
แล้วไฟมันจะร้อนเข้าต่อ
เออเขาสมมติว่าเขา
เผาเข้าไป
เขาเขาเขาใส่ไม้ข้างแรกเด้อนะ
อ่าอ่า
ข้างแรกเขาใส่ไม้ไปก่อนใส่ไม้ให้มันเต็มนั่นนะเพราะทางไหนมันจะมีต่อจากตัวนี้กันไปต่อกันไปหันหรอก
อ๋อครับครับ
เขาใส่ไม้เขาเต็มเต็มหมดเพราะมันมีปากปากมันปากปากเต่าอยู่หั่นเนาะ
อ่าอ่า นี่ครับปากเตา
เอาไม้เขาใส่เต็มเออปากหั่นน่ะ
ขึ้นไป อ่าอ่า
มันมีปากเต่าเพราะเต่านี่มันจะมีปล่องควันอยู่ห้าปล่อง
อ่า
นี่นะ
อ่าครับ
ปล่องควันอยู่ห้าปล่องเขาใส่ไม้เต็มหมดแล้วหมดเขาก็ปิดหมดนั่นหมดอ่ะ
อ่า
ปิดปิดนั่นก็ แล้วก็เขาก็มาจุดไฟตรงนี้
อ่าโอเคโอเค
จุดไฟตรงนี้ จุดไฟตรงนี้อาศัยความร้อนตัวนี้ขึ้นไปเผาตัวนั่นเนี่ยแต่มันก็ใช้เวลาเหมือนนะ
อ่าอ่า อ๋อ เมินเหมือนกันเนาะ
เหมือนกันประมาณ
กี่อาทิตย์ครับกี่อาทิตย์จะไม่เสี่ยงเนี่ย
ประมาณสี่วันอ่ะ
สี่วัน
สี่วันนี้จะไม่เชียงหมดถ้ามันไม่หมดนะห้ามห้ามทางในห้ามมันไม่หมดนี่หมายความมันมีควันละ
อ๋อ อ๋อควันหมด
เออควันหมดเลย
สังเกตดูนะฮะถ้ามันไหม้หมดนะไม้มันไหม้หมดควันจะไม่มีนะวิธีการนะครับเนี่ย
อืม อืม
ควันพวกนี้ก็จะไม่มี
เนี่ยถ้าเราเอาน้ำส้มควันไม้เขาปล่อยมันก็จะออกแบบเนี้ย
อ๋อออกงี้เลยเนาะ
เออมันก็จะออกเยอะ
อ๋อมาเสียมาเสียเสียเสียของ
มันเสียของ
อ่าก็เลยนี่ถ้าได้น้ำซุปคนไม้ก็จะได้ได้อันนี้แหม
เสีย เออมันจะเพิ่มรายได้เขาแหมอีกแล้วนะ
อ่าเพิ่มรายได้ครับน้อยนะครับโอ้โหนี่ครับผม
อืม
นี่การใช้ภูมิปัญญา
มันเป็นภูมิปัญญาเจ้าบ้านนี่นะเนาะ
ครับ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 โอ
ภูมิปัญญาเจ้าบ้าน
้
ถ้าเขาจะเอาน้ำส้มควันไม้เขาก็ต้อง ถ้าเขาเอาเขาก็ปล่อยแบบเนี้ย
อ่าทำแท่งขึ้นมาก็สามารถได้น้ำส้มควันไม้
อืม ถ้าเขาจะเอาน้ำส้มควันไม้เขาก็ เอาตัวนี้เขาใส่อะกับนี่
อ๋อนี่ไงนี่ไง
เนี่ยนี่ไงเนี่ย
ซุปเขานี่เลย
เออซุปเขาให้เลยนี่
ชบ นี่แล้วก็เอาดินโป๊ะเนาะ
อืม
เอาดินโป๊ะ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 
นุ่มขอไม่ข้ามอัน
อันนี้เนาะอ๋อนี่ กำไว้อย่างนี้
เออต้องจำไว้มันนั้น มันเพิ่มได้องศามันนะกะ
นี่ เนี่ยแล้วน้ำมันก็จะย้อยเหมือนเมื่อกี้ที่เราดูนะครับเนี่ย โอ้ปอกอะไรครับน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนละคลิป เอาก่อน
โอ้โหอันนี้ collab ไง collab ไง
อ๋อ
นี่ฮะโอ้โหนี่ครับเขากำลังปอกหน่อนะนี่คุณแม่นะครับกำลังปอกหน่อนะครับโอ้นี่ครับผม
ตัวนี้
โอ้แม่นอมเนี่ยครับผม
ซับหน่อส้มครับ
อ๋อ
ไปชมคลิปเต็มได้ที่ช่องไมมิ้นนะคะ
นึกว่าซับมะม่วงตามมะม่วงนี่
ตามมะม่วงไง
วันนี้เราได้เรียนรู้นะฮะว่า ไม้นะฮะก็สามารถเอามาแปรรูปเป็นถ่านนะครับแล้วก็สามารถที่จะ เพิ่มผลิตผลผลิตเป็นรายได้ขึ้นมานะครับโดยมีน้ำส้มควันไม้นะครับแล้วก็ได้จากนอกจากที่เราเอาเตาถ่านแต่เราก็ถ้าเราทำอีกหน่อยนึงเราไปทุ่มอีกหน่อยนึงก็คือทำตรงนี้ขึ้นมานะครับก็ทำระบบขึ้นมาก็สามารถได้น้ำส้มควันไม้นะครับซึ่งสามารถขายลิตรหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทได้นะครับ ก็เตาหนึ่งเนี่ยสามารถทำได้เป็นหลายหลายร้อยหลายร้อยลิตรเลยนะฉะนั้นก็โอ้โห แล้วก็เตานี่ก็ถ้าเอาไปถ่านก็ได้อีกอีกราคาหนึ่งนะฮะก็สามารถกระสอบ กระสอบเท่าไหร่ครับ ฮะร้อยหกสิบโอ้โหนะครับไม่มีง่วงนอนแล้วนะฮะร้อยหกสิบ โอ
ร้อยหก้สิบ
อ่านะครับก็เพิ่มผลิตขึ้นมาแล้วก็มีน้ำส้มคงคอนไม้เยอะแยะมากมาย
ขายปลาด้วยนะ
โอ้โหขายปลาด้วยนะฮะก็น้ำส้มเนี่ยเอาไป น้ำส้มควันไม้สามารถเอาเอาใส่ปลาได้เปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นน้ำดีได้
เอาไป ใช่
โอ้เนี่ยนะปลาออกแล้ว
ปลาออก
โอ้นี่ครับผม
นาปอกกำลังจะควางเบ็ดอะไอ
เออ
เดี๋ยวได้สวายขึ้นมาแน่นอน
อ่าได้สบายแน่นอนวันนี้ครับผมกับ
แน่นอน
อาชีพที่วันนี้ผมเรียนรู้นะฮะเป็นอาชีพที่ ลองเอาไปทำได้นะครับไม่ยากเลยนะครับซื้อรถอีแต๊กคันหนึ่ง นะครับแล้วก็ไปสร้างเตาแบบนี้อีกประมาณ
ลงทุนเลยค่ะ
สองสามพันนะฮะแล้วก็ซับหน่อไปเรื่อยๆอย่างนี้ฮะ มีชีวิตแบบความสุขนะฮะวันนี้ผม ลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายครับผม <laughs> ผมลาแล้วครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้าชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมกด subscribe อะไรด้วยนี่นะครับนะครับผมแล้วก็ ผมก็จะต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะเดี๋ยวต้องไปดูแลลูกด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณ นะฮะพ่อจอนนะฮะที่ได้เอื้ออำนวยความสะดวกสถานที่นะฮะในการถ่ายทำนะครับ <laughs> โอเคครับพ่อจอนเดี๋ยวผมไปก่อนเนอะ
ครับครับ
นี่ครับผมอ่ะ ลาก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย